ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนที่ สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง คนต้นเรื่องแห่งทรัพยากรของราชอาณาจักร และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ในพระธรรม ลูกาบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบเอ็ด ดังนั้นถ้าพวกท่านยังไม่ซื่อสัตย์ในเงินทองอธรรมแล้ว ใครจะมอบของเที่ยงแท้ให้แก่ท่าน พี่น้องคะ จากพระคำของพระอาจารย์ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์ในการจัดการกับทรัพย์สมบัติทางโลก คุณจะไม่ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลทรัพย์สมบัติจากสวรรค์ นั่นหมายความว่า ทัศนคติของคุณที่มีต่อเงินทองคือบททดสอบ พระเจ้าทรงเฝ้าดูวิธีที่คุณจัดการทรัพยากร เพื่อกำหนดน้ำหนักของความรับผิดชอบฝ่ายวิญญาณ ที่พระองค์สามารถมอบให้คุณได้ ในพระคริสต์เราคือคนต้นเรื่อง ผู้ดูแลทรัพยากรของพระเจ้า ที่ทรงมอบหมายให้เรา เพื่อพระประสงค์แห่งอาณาจักร พระพรทุกประการ การเพิ่มพูนทุกประการ โอกาสทุกประการ ของประทานและพระคุณทุกประการที่มาถึงคุณ ล้วนเป็นของที่ได้รับความไว้วางใจ คุณถูกคาดหวังให้จัดการสิ่งเหล่านี้ด้วยเจตนาและจุดประสงค์แห่งอาณาจักร พี่น้องคะ พระคัมภีร์บอกเราให้ใช้ของประทานของเราในรูปแบบต่างๆ เพื่อรับใช้ในฐานะคนต้นเรือนแห่งพระคุณของพระเจ้าที่ซื่อสัตย์ หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่สิบ ซึ่งรวมถึงการเงินด้วย พระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนต้นเรือนทางการเงินที่ดี การเป็นคนต้นเรือนทางการเงิน คือการจัดการทรัพยากรของคุณให้สอดคล้องกับแผนการของพระองค์ สิ่งสำคัญคือการตระหนักว่าสิ่งที่คุณมีนั้นมีไว้สำหรับผลกระทบต่ออาณาจักร การขยายอาณาจักร การประกาศข่าวประเสริฐไปทั่วโลก ไม่ใช่เพื่อคุณที่จะกักตุน พี่น้องคะ การเป็นคนต้นเรือนต้องอาศัยสติปัญญา การวางแผน ความเป็นเลิศ และความรับผิดชอบ ต้องใช้ความขยันหมั่นเพียร ทั้งในเรื่องเล็กน้อยและมาก ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน ของขวัญ หรือผลกำไรทางธุรกิจ จงถือเป็นความไว้วางใจของพระเจ้า จงใช้มันเพื่อเผยแพร่ข่าวประเสริฐ จงถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยการเงินของคุณ เมื่อคุณพิสูจน์ตนเองในฐานะคนต้นเรือนที่ซื่อสัตย์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงทวีคูณความสามารถของคุณ และมอบความไว้วางใจให้คุณมากขึ้น ทั้งในฝ่ายวิญญาณและฝ่ายวัตถุ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงตั้งข้าพระองค์ ให้เป็นคนต้นเรือนแห่งความมั่งคั่งของอาณาจักร ข้าพระองค์จัดการทุกสิ่งที่พระองค์ประทานให้ด้วยสติปัญญา และความซื่อสัตย์ ข้าพระองค์จัดสรรทรัพยากรของข้าพระองค์ ให้สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ และข้าพระองค์ก็ซื่อสัตย์ทั้งในเรื่องเล็กน้อย และเรื่องใหญ่ ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า ข้าพระองค์เป็นช่องทางแห่งพระพรแก่โลกของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์